Redmi เค ห้าสิบ Ultra เผยดีไซน์มาพร้อมกับสเปคจัดเต็มด้วยหน้าจอ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แบบ LTPO สองจุดศูนย์ การชาร์จที่เร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง และกล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล Samsung Galaxy เอ สองสาม อี เผยภาพ render ดีไซน์ดูพรีเมียมมากขึ้น เตรียมตัวเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์
如何驾驭一部？
กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน โทรศัพท์มือถือที่มีความเร็วความแรงนะครับ อย่าง Redmi เค ห้าสิบ รุ่นใหม่ก็เตรียมเปิดตัวให้เราได้เห็นกันในเร็วๆนี้ด้วย เบื้องต้นนะครับจะถึงคิวของ Redmi เค ห้าสิบ Ultra ที่มีการถูกปล่อยข้อมูลออกมาครับ สำหรับเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือ Redmi เค ห้าสิบ Ultra นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบเจาะรูนะครับอยู่ในกึ่งกลางด้านบน ผสานกับหน้าจอที่บางเฉียบนะครับ พร้อมกับกล้องหลัง สาม ตัว โดยตัวนี้เนี่ยโมดูลกล้องจะอยู่ทางด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับ บริเวณซ้ายบน ในเรื่องของกล้องหลังเนี่ยจะมีเลนส์ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเป็นกล้องความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล หรือไม่ก็ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ในส่วนของสเปคที่จะมาพร้อมกันนั้นเนี่ยก็คือหน้าจอครับเป็น โอ แอล อี ดี หกจุดเจ็ด นิ้ว สอง เค นะครับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ LTPO สองจุดศูนย์ แล้วก็ในเรื่องของ Refresh Rate นะครับที่ให้มาค่อนข้างสูง Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง จะทำงานควบคู่กับ RAM แอล พี ดี อาร์ ห้า แปด กิก แล้วก็ สิบสอง กิก แบ่งเป็น สอง รุ่น หน่วยความจำ ROM ยู เอส สามจุดหนึ่ง นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก พร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ ระบบการชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ เบื้องต้นนะครับยังไม่มีการ รายงานเพิ่มเติมนะครับว่า Redmi เค ห้าสิบ Ultra นั้นจะเปิดตัวในช่วงเวลาใด เพราะฉะนั้นถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้จะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
What are you doing? Awesome's what I'm.
เรียกได้ว่ามีข่าวๆอย่างต่อเนื่องจริงๆนะครับสำหรับโทรศัพท์มือถือแบรนด์ Samsung ครั้งนี้ก็ถึงคิวของ Galaxy เอ สองสาม อี นะครับที่มีการปล่อยภาพ render ออกมาให้เราได้ชมกัน Samsung Galaxy เอ สองสาม อี มาในดีไซน์ของตัวเครื่องที่มีความโค้งมนพร้อมกับฝาหลังเงางามนะครับติดตั้งกล้องหลังหนึ่งตัว และมีหน้าจอไร้ขอบนะครับติ่งทรงหยดน้ำ Infinity V Display โดยเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือค่อนข้าง ที่จะวางตำแหน่งได้ชัดเจนนะครับอยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่องซึ่งในเบื้องต้นระบุว่าจะมีให้เลือกสามสีได้แก่สีขาว สีฟ้า แล้วก็สีดำ ดีไซน์โดยรวมเนี่ยสวยดีนะครับ เจ้าตัว Galaxy เอ สองสาม อี นั้นเนี่ยจะเปิดตัวในช่วงเวลาใด อันนี้ต้องรออัปเดตเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้ามีข้อความหรือข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับมือถือรุ่นนี้ เราจะมาฝากกันอย่างแน่นอนครับ กดติดตามกด Subscribe ได้เลย สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย